ของบิลตอนที่พี่จิ๊บทำงานกับเขานี่เขาเป็นคนที่ genius มากๆเนาะเขาสามารถที่จะมองภาพเขาถามสองสามคำถาม ถ้าคุณตอบไม่ได้นะเขาบอกเลยว่า if you have to explain you lose ถ้าคุณต้อง explain สิ่งที่คุณนำมาเสนอคุณแพ้ละ
บิล เกตส์ สตีฟ บัลเมอร์ และสัตยา นาเดลลา คือ สาม ผู้บริหารสำคัญของบริษัท Microsoft นะครับ ทุกท่านรู้จักกันเป็นอย่างดีอยู่แล้ว แต่วันนี้ผมได้คุยกับผู้หญิงไทยท่านหนึ่งครับ ที่ได้ทำงานแบบใกล้ชิดเลยนะครับ ใกล้ชิดมากๆ ได้ประชุมร่วมกัน ได้สื่อสารกัน หรือบางทีก็ไป team building ด้วยกันนะครับ เป็นผู้หญิงคนไทยที่ปัจจุบันนี้นะครับกลับมาทำงานที่เมืองไทยแล้วกับบริษัท ไอบีเอ็ม ประเทศไทยนะครับ ก็คือคุณปฐมา จันทรักษ์นะครับ อยากรู้ไหมครับว่าอะไรคือบทเรียนสำคัญที่คุณปฐมาได้รับนะครับจาก สาม ผู้บริหารใหญ่ที่ต้องบอกว่าเป็นผู้บริหารระดับโลกนะครับ บิล เกตส์ สตีฟ บัลเมอร์ แล้วก็สัตยา นาเดลลา และนะครับคุณปฐมาได้เอาบทเรียนความเป็นผู้นำนั้นมาใช้กับบริษัท ไอบีเอ็ม อย่างไร โดยเฉพาะตำแหน่งที่ตอนนี้คุณปฐมากำลังดำรงอยู่นะครับ ก็คือรองประธานด้านการขยายธุรกิจในกลุ่มประเทศอินโดจีน และกรรมการผู้จัดการใหญ่ครับ
พี่เจี๊ยบ อยู่ในวงการ ไอ ที เนี่ยมา สามสิบ กว่าปีแล้วนะคะ ก่อนหน้าที่จะมาร่วมงานกับ ไอบีเอ็ม พี่เจี๊ยบอยู่ที่บริษัท ซอฟต์แวร์เล็กๆ บริษัทหนึ่ง ชื่อว่า Microsoft นะคะ
ไม่เล็กแล้วครับ
ยี่สิบสาม ปีค่ะ ใช้เวลาส่วนใหญ่เนี่ยบริหาร ธุรกิจทั่วโลกให้กับเขา โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วง สิบสาม ปีหลังนะคะ ก็อยู่ที่อเมริกามา ยี่สิบ ปีค่ะ
อยู่ที่ซีแอตเทิลเลยใช่ไหม
อยู่ที่ซีแอตเทิลเลยก็ได้มีโอกาสทำงานร่วมกัน
ครับ
ต้องถือว่าตัวเองเป็นคนที่โชคดีมาก เพราะตอนนั้นร่วมงานกับ Microsoft ครั้งแรกตอนที่ launch Windows เก้าสิบห้า ซึ่งเป็นโอกาสที่ดีนะคะ เป็นช่วงต่อของ สาม ซี อี โอ ตั้งแต่ Bill Gates Steve Ballmer แล้วก็สัตยานะคะ
ครับอยากทราบประสบการณ์ทำงานกับบิล เกตส์เป็นยังไงบ้างครับ สตีฟ บัลเมอร์เป็นยังไงบ้างครับ
โอ้
สัตยา
โหด
นาเดลลาเป็นยังไงบ้างครับ
ต่างกัน ของบิลตอนที่พี่จิ๊บทำงานกับเขานี่เขาเป็นคนที่ genius มากๆเนาะแต่สิ่งหนึ่งที่ได้เรียนรู้กับเขาก็คือว่าเขาไม่เห็นด้วยในที่ประชุมนะ เขาสามารถที่จะจัดเต็มเลย
<laughs> จัดเต็มฮะ
สามารถที่จะจัดเต็มเลย เวลาที่เข้าไป present นะคะ ของสตีฟ อันนี้เป็นอีกอีกแบบหนึ่งนะคะ หลายๆคนอาจจะบอกว่าสตีฟสิ่งหนึ่งที่พี่เจี๊ยบได้เรียนรู้จากเขาคือในวันที่เขา host event นะ คนที่สามารถที่จะทำให้พนักงาน เป็นหมื่นหมื่นคนนะคะหมื่นหมื่นคนนะคะสามารถที่จะลุกขึ้นมายืน เหมือนกับแบบ กำลังใจมาแล้วก็แบบว่า โอ้โห เขาสามารถที่จะ rally คนได้ แต่หลายๆครั้งคนอาจจะไม่ได้ให้เครดิตเขาเยอะเนาะ แต่พี่เจี๊ยบต้องบอกว่าเวลาที่เรามองผู้บริหารต่างๆเหล่านี้นะคะ คนที่ทำให้ Microsoft เปลี่ยนขึ้นไปอยู่ในโลกของ Cloud คือยุค Steve นะคะ
อืม
คนอาจจะมองความล้มเหลวของเขาในการที่ acquire บริษัทอะไรก็ไม่รู้นะที่ไม่ได้ไม่ได้นำมาใช้จริงๆใช่ไหม
ครับ <laughs> ครับบริษัทโทรศัพท์มือถือเจ้าหนึ่งครับ แล้วอย่างอย่างของคุณบิวได้เรียนรู้อะไรครับนอกจากจะจัดเต็มเต็มที่แล้ว
จะเต็มใช่ไหมโอ้ยความฉลาดของเขานั้นเราต้องคิดเข้าไปก่อน
<chuckles>
เราต้องคิด end to end เลย เพราะไม่งั้นเวลาเขา challenge ด้วยความที่เขาฉลาดมากเนาะ
อืม
เขาสามารถที่จะมองภาพเขาถามสองสามคำถาม ถ้าคุณตอบไม่ได้นะเขาบอกเลยว่า if you have to explain you lose ถ้าคุณต้อง explain สิ่งที่คุณนำมาเสนอคุณแพ้ละ
อืมล้มเหลวมาก
ถ้า solution อันนี้มันดีจริงอ่ะ คุณไม่ต้อง explain คุณไม่ต้องอธิบายเลย
อืม
คุณเข้ามาปุ๊บเนี่ยทำได้เลย นั่นเขาคือความเฉียบขาดของเขานะ
ครับ
ความที่แบบ genius ของเขา
ครับ
สัตยานี่ empathy
อืม
ถ้าให้พี่เจี๊ยบสรุปนะคะ
ครับ
เขามีความด้วยด้วยด้วย คุณลักษณ์คุณสมบัติของเขา เขาไม่ใช่เป็นเขาเป็น Indian นะคะที่ไปโตที่นั่นนะคะเขายี่สิบตอนที่เขาขึ้นมานี่เขายี่สิบเจ็ดปี
อืม
กับกับ Microsoft มานะคะ
ครับ
แต่สไตล์ของเขานี่คนละเรื่องตะกี้ที่พี่เจี๊ยบบอกว่า สตีฟบัลเมอร์มา
บัลเมอร์
แล้วก็เขา rally คน สัตยามานี่เขาจะแบบ calm คนนะ แต่ทุกคนฟังเขาเขาเป็นผู้บริหารที่สามารถที่จะพูดแล้วก็ในในที่ที่ประชุม
อืม
ไม่จำเป็นที่จะต้อง rally ให้คน ตื่นเต้นนะคะ แต่สิ่งทุกอย่างที่เขาพูดเนี่ย ไม่ไม่ต้องมีสคริปต์เลยค่ะ
อืมออกมาจากใจอะไรอย่างนั้น
ออกมาจากใจ แล้วก็เป็น empathy ซึ่งพี่เจี๊ยบได้เรียนรู้จากเขานะคะว่า เวลาที่เราจะ drive change นะคะ ใจเขามาใส่ใจเราค่ะ
อืม
นะคะคุณจะคุณจะ lead คน ต้องต้องมี empathy นะคะก็อันนี้คือสิ่งที่นำมาปรับใช้
ครับ